การเดินทางของคนจีนนะครับในช่วงเทศกาลตรุษจีน ซึ่งถือว่าเป็นการเดินทางครั้งใหญ่เลยนะครับและปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีแรกนะครับที่คนจีนนั้นสามารถเดินทางได้อย่างสะดวกนะครับและคาดการณ์ว่าจะมีการเดินทางมากถึง 2,000 ล้านคนครั้งเลยทีเดียวครับ คุณหลี่ชุนหลินครับเป็นรองผู้อำนวยการคณะกรรมการพัฒนาและปฏิรูปแห่งชาติจีน ท่านกล่าวนะครับบอกว่าทางการจีนนั้นพยายามที่จะยกศักยภาพทางการขนส่งอย่างเต็มที่ และก็เพิ่มขีดความสามารถทางการขนส่ง ก่อนเข้าสู่ช่วงมหกรรมการเดินทางเทศกาลตรุษจีนสำนักข่าวซินหัวรายงานอย่างนี้นะครับโดยบอกว่าคุณหลี่นั้นพูดถึงการพยายามปฏิบัติงานอย่างแข็งขัน เพื่อเป็นการตอบสนองความต้องการของมหกรรมการเดินทางเทศกาลตรุษจีน ซึ่งถือว่าเป็นเทศกาลตามประเพณีครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของจีน และก็ตรงกับวันที่ 10 กุมภาพันธ์ในปีนี้ ส่วนมหกรรมการเดินทางดังกล่าวก็ตรงกับวันที่ 26 มกราคมถึง 5 มีนาคมนี้ครับทีนี้การคาดการณ์ช่องทางการของจีนเนี่ยนะครับก็ระบุว่าจำนวนการเดินทางของผู้โดยสารทางรถไฟ และการบินพลเรือนระหว่างมหกรรมการเดินทางดังกล่าวนั้น จะสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ครับ บริษัทการรถไฟแห่งประเทศจีนจำกัดคาดการณ์ว่า เครือข่ายทางรถไฟจะสามารถรองรับการเดินทางของผู้โดยสาร 480 ล้านครั้งเพิ่มขึ้นมากถึงร้อยละ 37.9 เมื่อเทียบเป็นรายปีครับ ส่วนทางด้านของสำนักบริหารการบินพลเรือนแห่งประเทศจีน คาดการณ์นะครับว่าภาคการบินพลเรือนนั้นจะรองรับการเดินทางของผู้โดยสารได้มากกว่า 80 ล้านครั้งนั่นเองนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ครับ จะได้ไม่พลาดทุกรายการสดแล้วก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ